สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ เป็นตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งในซีรีส์ของ Wildtrak นะครับ ตัวนี้ครับก็คือ Wildtrak 4x2 บวกออปชั่นนะครับ หรือในภาษาเซลล์เขาเรียกว่าบวก dash นั่นเอง ลูกค้าอาจจะฟังงงๆครับว่า dash คืออะไรนะ คือออปชั่นเสริมที่มีขึ้นมาก็คือ คันนี้เป็น 6AT ตัวเป็นขับ 2 นะ เป็น 6 เกียร์ มีออปชันเสริมที่เพิ่มขึ้นมาก็คือกล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control นะครับ แล้วก็มีกล้องรอบ แล้วก็มีBlind Spot แล้วก็มี Lane Keeping แล้วก็มีตัว Lane Centering นะครับ ควบคุมให้รถอยู่ในเลนนะ มีอะไรต่อ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะ และคันนี้มีการตกแต่งนะครับ อย่างที่ทุกคนเคยเห็นในโบชัวหรือว่าเป็นชุดแต่งที่ผมว่าชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่สวยเลยนะครับ ก็คือชุดนี้เลยครับ T Sport T Sport เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ผมพามาดูก็คือ มีกระจังหน้า FORD อย่างที่เห็นเลย แต่ตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยก็คือเป็นแบบครอบนะครับ เป็นแบบครอบ มันจะมีแบบถอดกับแบบครอบ อันนี้แบบครอบ แล้วก็ที่แปลกตาอย่างหนึ่งก็คือเป็นชุดของเขาเนี่ยเห็นไหมมีขอบมีกรอบเรียบร้อย มีมาให้หมด มีตัว C สีแดงนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายพื้นฐานนี้มีอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนเคยเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับมีกันชนล่างตัว T Sport อย่างที่ผมเห็น วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวรถทั้งหมด แต่ว่าผมมาพูดแค่ออปชันกับของแต่งให้ดูนะครับ ว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Wildtrak มีอะไรนะ T Sport ตัวนี้เป็นสีดำแบบเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมให้ทุกคนฟัง เป็นผิวด้านนะครับ ผิวด้าน แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนโครเมียมสีเงินนั่นเอง แล้วก็มีเว้าช่องลากจูงมาให้เรียบร้อยนะครับเรามาดูตรงนี้ต่อเลยครับ ด้านข้างนี้ อันนี้จะเหมือนแผงสะท้อนไฟ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นไฟ เวลาเราสตาร์ทเปิดปุ๊บ ก็มีไฟติดมาให้เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นคิ้วล้อของเขา แต่คิ้วล้อของเขาจะพิเศษหน่อย ก็คือเป็นแบบด้าน เนี่ย ผิวสักๆเงี้ย อย่างที่ทุกคนได้ยินเนี่ย เนี่ยคือผิวด้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีพิเศษด้วย ขาวมุกบวกอีก 12,000 บาท ออปชั่นบวกไปแล้ว แล้วก็บวกสีอีกนะครับ ตัวนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบ บันไดข้างมีมา นี่ออปชั่นที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ กล้อง 360 องศาตรงนี้ แล้วก็มี blind spot ในกระจกเนี่ยครับ ดูได้เลย blind spot มีกล้องข้าง มีเรดาร์ มีเรียบร้อยทุกอย่างแบบนี้ แสดงว่ามี lane centering แล้วก็มีตัวควบคุมความเร็วให้อยู่ในช่องนะครับ เรามาดูเบาะของเขา Wildtrak นะครับ จะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะ สัมผัส firm นะ เห็นปะสกรีน Wildtrak แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีอยู่แล้ว ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วตัวนี้ก็มีช่องใส่สัมภาระต่างๆ ก็มีมาเรียบร้อยนะครับ มีมาให้ครบ เดี๋ยวผมพาไปดูอุปกรณ์ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อว่ามีอะไร คันนี้ก็มีเบ้ารองมือจับมาให้ แล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ roll bar นี้ roll bar ของ Wildtrak นั่นเอง roll bar ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ สามารถยึดจับสิ่งของได้จริง และ roll bar ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนสปอยเลอร์เหมือนรถเก๋ง กดให้รถ ติดกับหนึบกับถนน เวลาเราขับมาช่วยเรื่อง aerodynamic นั่นเองครับ ในความเร็วบางคนอาจจะมองข้ามแต่ว่าสิ่งนี้จำเป็นมากนั่นเองนะครับ และเบิกศูนย์แพงด้วย คนที่ถอดชอบแต่งลองพิจารณาดูนะครับว่า roll bar ตัวนี้คือเอกลักษณ์ของ Wildtrak เขานอกจากจะชอบใส่ Hamer นั่นเองนะครับครอบฝาถังมีมาให้ปุ๊บ ปกติจะเป็นขาวมุก แต่นี่คือใส่ครอบ Ranger มาแบบนี้เลย สวยมากนะครับ อันนี้ก็คือครอบไฟท้ายพื้นฐานอยู่แล้ว ทุกคนอาจจะเคยเห็น แต่ตัวนี้มีการติดสติกเกอร์ไม่ใช่ตัวอะคริลิกนะครับ มีอะคริลิกกับสติกเกอร์ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ Ranger นะ เห็นไหมตัวนี้ด้านหลังก็มีกันชน กันชนด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นี้ 4 จุดนะครับ กล้องมองหลัง เปิดฝาท้ายด้วย ฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเอง มือเดียวก็เอาอยู่นะ นี่เงามากนะครับ และข้างหลังก็ยังมี ช่องเสียบ power outlet แล้วก็ช่องเสียบปลั๊กแบตเตอรี่ สามารถนั่งชาร์จแบตได้นั่นเองนะครับ ปิดผู้หญิงก็สามารถปิดได้นะ มือเดียวอ่ะสองนิ้วก็ได้อ่ะ ปิดอยู่แน่นอนนะครับสัญลักษณ์ Wildtrak สีดำถ้าซื้อสีขาวมุกแล้วตัดดำผมว่าสวยแน่นอนนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ ออปชันเพิ่มเติมเวลาปลดล็อกรถกดอย่างนี้ ล็อกรถกดไปตรงนี้แป้น อันนี้ตัวนี้ใส่ครอบมือด้วยนะ เปิดปุ๊บเรียบร้อย เดี๋ยวพาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม เบาะหนัง สวยมาก มีแอร์หลังมาให้ ช่องเสียบUSB-C USB-A มีมาให้แล้วก็ช่องเสียบแบตเตอรี่ ชาร์จแบตกับหัวอะแดปเตอร์สามารถทำได้เลยนะครับ ทำได้ง่ายมาก เปิดประตูด้านฝั่งคนขับขึ้นมาปุ๊บขึ้น การสตาร์ทก็เป็นแบบ push start engine start แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูไฟนะ ตรงพวงมาลัยนี่ ออปชันเพิ่มเติมที่ Wildtrak 4x2 6 เกียร์ไม่มี แต่ตัวนี้มีก็คือ Lane Keeping เห็นไหม Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ Copy ความเร็วคันหน้านั่นเองครับ คันหน้าจอดจอดตามคันหน้าด้วย คันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้าด้วย และตรงนี้เป็นตัว นี่ครับ ตั้งระยะรถ 4 ช่วงรถ 3 2 1 ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ 6 สปีด ปรับดึงมาที่ตัว M หรือตัว D ก็สามารถกดได้นะ ไม่มีปัญหา ไม่ต้องจำเป็นจะต้องดึง M ตลอด แต่ว่าคือถ้าเราอยากได้manual แบบ เต็มสมรรถนะจริงๆ เราต้องทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวปรับโหมดที่ให้ดู ออปชันเพิ่มเติมทุกคนเห็นไปหมดละนะ เป็นตัว4x2 ที่แจ๋วมาก ดูนะครับ เวลาถอย สังเกตไหมหน้าจอใหญ่ขึ้นด้วยนะ นี่เห็นไหม กล้องรอบคัน นี่คือออปชันที่4x2 ตัวธรรมดาไม่มีนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้มีไฟ Ambient Light อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ เราไปดูไฟหน้ากันนะนี่ผมตาร์ทรถเพื่อให้ทุกคนดูไฟหน้าด้วย คันนี้เป็นไฟหน้าออโต้ auto click 4 บานกระจก และไฟหน้าของตัว T Sport เป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ผมลืมให้ดูไฟตัดหมอกนั่นเอง โอเค ปึ๊บ เห็นไหม สวยมาก แล้วมีตรงนี้ด้วยเห็นปะตรงนี้ไม่ใช่แผ่นซ้อนแสงนะ เอาซะเสียราคาเลยอย่าพูดนะครับ อันนี้เป็นไฟด้านข้างของเขานะครับ และเราก็มาสรุปราคาเจ้าตัวของ Wildtrak Dash หรือ Wildtrak Option คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,114,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าสนใจนะครับก็อย่าลืมโทรมาเบอร์ผมที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับ 065-962-2479 นะครับ โทรหาผมได้เลยพร้อมให้คำปรึกษานะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Bas Fam Car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ